สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้ดูเส้นทางรถไฟนะครับจากเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปลายทางเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางครับซึ่งรถไฟสายนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสายที่สวยที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับโดยที่รถไฟจะวิ่งผ่านบ้านเรือนนะครับผ่านทะเลสาบ ผ่านภูเขาผ่านน้ำตกนะครับแล้วลักษณะ สองข้างทางของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับ บ้างก็ผ่านทุ่งหญ้าสีเขียวนี่นะครับ เราเห็นลักษณะบ้านเรือนภูเขาเป็นฉากนะครับภูเขาตั้งเป็นฉากมีบ้านเรือนมีทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็มีถนนนี่คือวิถีชีวิตของชาวสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ ที่เขาอาศัยอยู่กันแบบนี้นะครับ ส่วนบรรยากาศในรถไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องอาหารให้เรารับประทานไประหว่างทางแล้วก็ชมวิวสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับบ้านเรือนภูเขาเป็นฉากมีทะเลหมอกด้วยนะครับ สวยงามมากจริง ๆ เลยนะครับ